วัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็จะมานำเสนอโครงงานใน หัวข้อที่ชื่อว่าผลทางเรขาคณิตนะครับ ของเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ที่มีต่อสมรรถนะการทำความเย็นนะครับ มีสมาชิกก็คือผมนายจักรพัฒน์สุวรรณพันธ์ครับ แล้วก็อีกท่านคือนายพงศกรมีศรีผ่องครับ อาจารย์ที่ปรึกษาครับรองศาสตราจารย์ดรวาทีภักดีนะครับ content ของเรานะครับ content ของเราก็จะเริ่มที่ที่มาและความสำคัญนะครับ วัตถุประสงค์และขอบเขตงานวิจัยนะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็วิธีการวิจัยแล้วก็สุดท้ายเป็นผลการวิจัยแล้วก็อภิปรายนะครับ โดยผลการวิจัยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษาความเป็นอิสระของกิจนะครับ การตรวจสอบความถูกต้องของแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์แล้วก็ระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับ แล้วก็การศึกษาคุณสมบัติวัสดุที่ใช้ในการทำเทอร์โมคัปเปิลนะครับ การศึกษาผลทางเรขาคณิตที่มีต่อสมรรถนะการทำความเย็นของเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ก็ที่มาและความสำคัญครับ เครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกก็คือการใช้เทคโนโลยีเทอร์โมอิเล็กทริกครับในการทำความเย็นนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเทอร์โมอิเล็กทริกโมดูลนะครับที่ทำงานตามหลักปรากฏการณ์เพลเทียร์นะครับ โดยทั่วไปก็จะถูกนำไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่างแพร่หลายในงานที่ต้องการทำความเย็นที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์จำนวนมากนะครับ ไม่มีการสั่นเนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารทำความเย็นจึงไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับการทำความเย็นให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตู้เย็นเครื่องปรับอากาศแล้วก็อุปกรณ์ในห้องทดลองนะครับ เหตุนี้นะครับโครงงานของเราจึงมุ่งเน้นเพื่อศึกษาหาวิธีการหรือแนวทางในการเพิ่มสมรรถนะการทำความเย็นนะครับของเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของเรานะครับ เพื่อศึกษาผลทางเรขาคณิตนะครับ อันได้แก่ขนาดแผ่นเซรามิกฐานรอง คุณสมบัติวัสดุที่ใช้ในการทำเทอร์โมคัปเปิลและความยาวขาเทอร์โมคัปเปิลนะครับของโมดูลเทอร์โมอิเล็กทริกครับที่มีต่อสมรรถนะการทำความเย็นของเครื่องทำความเย็นนะครับ ก็ขอบเขตงานวิจัยก็คือ อย่างแรกเป็นการจำลองกระบวนการทำงานเครื่องทำความเย็นแบบเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับด้วย โปรแกรม COMSOL Multiphysics นะครับ แผ่นเซรามิกฐานรองครับที่ขนาด 20 25 แล้วก็ 30 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ส่วนขาเทอร์โมคัปเปิลนะครับมีความยาว 3 3.5 แล้วก็ 4 มิลลิเมตรนะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำแผ่นฐานรองเทอร์โมคัปเปิลนะครับจะเป็นเซรามิกนะครับหนา 0.5 มิลลิเมตรนะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำเทอร์โมคัปเปิลนะครับเป็นบิสมัทเทลลูไรด์หรือว่า lead telluride นะครับ สมบัติทางความร้อนและทางไฟฟ้าของวัสดุคงที่นะครับ ขั้นตอนในการจำลองนะครับ ก็จะใช้COMSOL Multiphysics นะครับในการจำลองโมดูลทำความเย็นนะครับ แล้วก็คำนวณผลโดยจะมีการแสดงผลการทำความเย็นของเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ พารามิเตอร์ที่ทำการปรับก็จะเป็นแผ่นเซรามิกฐานรองนะครับที่ขนาด 20 25 แล้วก็ 30 ตารางมิลลิเมตรนะครับ โดยที่จะมีขาเทอร์โมคัปเปิลของโมดูลเทอร์โมอิเล็กทริกครับจะยาว 3 3.5 แล้วก็ 4 มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ อันนี้จะเป็นภาพของแบบจำลองของส่วนประกอบเครื่องทำความเย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ โดย ภาพแรกก็จะเป็น copper pad นะครับ ภาพที่ 2 จะเป็นแผ่นเซรามิกฐานรอง ภาพที่ 3 และ 4 ก็จะเป็นขาเทอร์โมคัปเปิลนะครับชนิด P type แล้วก็ N type นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นผลทางเรขาคณิตที่มีผลต่อสมรรถนะการทำความเย็นครับ อันนี้ก็คือกราฟเปรียบเทียบ COP กับกระแสไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไปในระบบนะครับ จากกราฟนะครับเราก็พบว่าขนาดที่ 20คูณ20 ตารางมิลลิเมตรครับที่ความยาวขา 3 มิลลิเมตรครับมีสมรรถนะการทำความเย็นสูงสุดอยู่ที่ 1.64 ครับ สรุปผลนะครับผลของคุณสมบัติวัสดุที่ใช้ทำเทอร์โมคัปเปิลนะครับ เราสรุปได้ว่านะครับวัสดุบิสมัทเทอร์ไลน์ P type แล้วก็ N type นะครับมีความสามารถในการทำเครื่องทำความเย็นหรือว่าการลดอุณหภูมิเย็นได้มากที่สุดครับ ต่อไปก็เป็นผลของขนาดแผ่นเซรามิกฐานรองนะครับที่แผ่นเซรามิกฐานรองขนาด 20คูณ20 ตารางมิลลิเมตรนะครับขาเทอร์โมคัปเปิล 3 มิลลิเมตรก็มีสมรรถนะการทำความเย็นสูงที่สุดอยู่ที่ 1.64 ครับ แล้วก็ ผลของขนาด ความยาวขาเทอร์โมคัปเปิลนะครับที่ความยาวขา3นะครับสามารถดูดซับความร้อนที่ด้านเย็นได้ดีที่สุดครับ ทางนี้สมรรถนะ งานก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แล้วก็การที่เรานำไปใช้งานให้ตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการครับ หรือว่าเรากำหนดการจ่ายกระแสไฟฟ้า ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราต้องการใช้ครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารอ้างอิงครับที่เราใช้ในการศึกษา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ